ก็ในฐานะที่จีนเป็นผู้กำกับนะคะ ก็อยากเชิญชวนน้องๆ นิสิตนักศึกษาทุกคนมาร่วมสร้างสรรค์สตอรี่บอร์ดเพื่อผลิตเป็นมิวสิกวิดีโอด้วยกันค่ะ เอ็ม วี เนี่ยก็เป็นเหมือนสนามรบแรกให้เราได้ลองฝึกฝีมือปลดปล่อยความคิดสร้างสรรค์ได้ด้วยค่ะ
สตอรี่บอร์ดของใครก็ตามที่ได้รับเลือกให้เป็นผู้ชนะเลิศนะคะ ก็จะได้มีเพลงประกอบเรื่องราวเนี้ยเป็นของตัวเองนะคะ โดยที่เราอ่ะจะแต่งเพลงขึ้นมาเพื่อประกอบ เอ็ม วี ของน้องๆ โดยเฉพาะเลยนะคะ
พวกเราทั้งหมดจะมาร่วมสร้างประสบการณ์พิเศษ แบบที่คุณจะหาจากที่ไหนไม่ได้ และสร้างแรงบันดาลใจให้คุณสร้างสรรค์ผลงานอย่างแตกต่างในสไตล์ของคุณเอง รีบรวมทีมให้ได้ สามถึงห้า คน และส่งผลงานสตอรี่บอร์ดได้แล้ว ตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูเมะพลัส มันนี่ฟิตเนส ดอท คอม โอกาสมาถึงแล้ว มัวรออะไรแล้ว เอ้า รีบสแกนเลยสิ